โอเคครับ สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ กับ Minecraft Hardcore ชื่อเซิร์ฟเวอร์ The Hard Cour Survival นะครับผม แล้วก็อยู่กับคุณเวฟเจ้าเดิมนะครับผม
อีอี
อี อีด้วย แป๊บหนึ่งนะ เราจะสร้างบ้านตรงไหนเดีย
แล้วแต่ปุ
จะแต่ปูด้วย
เฮ้ย ไอเวฟ
ยังยังไม่จบยังยังยังเออ
เอ้ย
อืมอืม
อ้อยทำไมมันแหลกจังเว้ย <laughs> เฮ้ยลืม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 
อืม อืม
แหมเรามีแอปเปิลทองด้วยนะครับ
เอ้าไม่ตีทิ้งทำไมอ่ะ
ก็เอาไปด้วย
อ๋อ อืม ตัดแล้วปลูกด้วย
อืมปลูกขึ้น
ตัดแล้วต้องปลูก
อืมกูเป็นพวกทำลายป่ารู้ไหมเนี่ย
ตัดแล้วต้องปลูก
ปลุกเสกเหรอ
อืม
ถุยกูเล่นไป
อุ้ยกดผิด
อืม กดผิดด้วยอ่ะ
อืมเอาแยะ
โอ้ย มันจะมากวนเลยนักหนาวะอยากรู้จริงๆเลยพวกนี้
รู้มัน
อืม อ๋อ เดี๋ยวเราหาที่ทำเลดีกว่า
เฮ้ยมืด มืดเลยครับมืด
ไม่ต้องปรับเลยนะไม่ต้องปรับเลย
มืดแล้วเลย
เออไม่ต้องปรับ
ชมพระอาทิตย์ตกครับ เฮ้ยพระอาทิตย์ยิง
ปะไปหาพระอาทิตย์ตกถุยอยู่ไหนล่ะ
นี่
ไหนวะ
ในใจเธอ
จะ โอเคครับในใจเธอ กูหาเพื่อนไม่เจอกูก็โง่จริงๆ
กูอยู่บน บนนี่ไง เนี่ยบนต้นไม้
hardcore ปะเนี่ย
เดี๋ยวเราพอ
เนี่ย
นี่กูอยู่นี่อ้าวมึงอยู่ไหน เฮ้ยมึงไหน
อยู่นี่หลังมึง
ไปตรงนี้ตรงนี้โอ๊ยโอ๊ยค้าง
ก็ถ้ามันแหลกก็ขออภัยด้วยนะครับผม ขอบกากก็เป็นอย่างเงี้ย
อีอี
อีด้วย เออ เราก็ยังไม่ได้ลืมลืมลืมแนะนำชื่อไปเลย ก็อยู่กับคุณเคชแนลกับคุณเวฟด้วยนะ หรือคุณแนะนำไปแล้ววะ
อีอี แนะนำใหม่เลย
โอ้ยกันกันอีกอ๋อเจ้ากูล่วง
โอ้ แดกหมูแป๊บ
โอ้มึงมีหมูอ่ะมึงมาแบ่งกูเลยกูมีแค่อะไรแอปเปิ้ล
อ่ะเอาไปแดก นี่ ช่วยแก้พิษเพื่อน
มึงช่วยแก้พิษหรือช่วยฆ่ากูวะเนี่ย
ช่วยแก้พิษอีอี
หาที่ทำเลก่อนปะ
โอ้โหเพิ่งเริ่มเริ่มไม่ไหม้มานี่มานี่มานี่นี่นี่เฮ้ยนี่เฮ้ยเฮ้ยนี่เฮ้ย นี่ โอ้เริ่มไม่ไหม้มันต้องอยู่บ้านใต้ดินเลย
อืมก็บ้านใต้ดิน เฮ้ยไปไปใต้ดินเกินเฮ้ยเฮ้ยไปใต้ดินเกิน กูจะขึ้นยังไง
เฮ้ยมีเสียงน้ำด้วย
อ่าเสียงน้ำ
มีทอสไหม
เอออย่าพึ่งดิ อย่าพึ่งขอทอส
เฮ้ย ทำไมมันทะลุอ่ะ เฮ้ยทำไมมันทะลุอ่ะ เออ
อืม
ปักทอสเลยอุ้ยไอ้เหี้ยมืด
แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยมึงขุดขุดไปทางนี้เชื่อกู ทางนี้อย่าขุดนะมึง
ได้เจอน้ำแน่นอน
อีอีโอ้โหสว่างจิบจับ
มีทอสมีทอสอยู่สี่อันน่ะ
เลย
อ้าวนี่คือบ้านใต้ดินมึงใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
ป้าป้าหาที่อื่นดีกว่า เพื่ออะไรวะเนี่ย อยู่ด้านล่างดีกว่า
อีอี
เนี่ยตรงเนี้ย
โอ้ ไหน
เนี่ยตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย
ก็ขุดดิ รอพ่อตั้งแต่บินเลย
ไปไหนมึงขุดไหนเนี่ยฮะกูขุดอยู่นี่
อืมพ่อจะ เฮ้ยน้ำกระเด็น
อะ เกือบ
เฮ้ย
นี่เรามาเกียนใช่ไหม
เฮ้ยอะไรวะ
<laughs> อะไร
มันคือดิน มั้ง อุ้ยอุ้ยอุ้ยน่ากลัว
เราเล่นปลอดภัยหรือเปล่า
อืม
ทำไมมึงเอาปลอดภัยวะไม่เอาปานกลางไปเลย
เอากูตั้งตอนไหนวะ ว่าแล้วทำไมพี่ไม่มี ยากแม่ง
ปักถอนมึงมึงอย่าตรง อย่าอย่า กูปักทอนให้
แปรรูปเอาไม้แปรรูปแป๊บ
อีอีแม่งจะล่วงลงมาเพราะว่าเนี่ย
เพื่อน ได้แหละ
อีอีกูได้ละ ขุดลงไปชั้น
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเจอท่าน ท่านอยู่ไหน นี่เฮ้ยเจอแล้ว
มึงทำเตาผิงดิเตาอะ
เออจะทำเราแป๊บเดียวรีบอ่ะ
แล้วเผาเผาไม้ให้ด้วย
รีบอ่ะ
รีบ
เจอท่านแล้วเนี่ย
ผีมาละโอ้โหเป็นรูเลย
รู้เลย
รูนั่นแหละ ไม่ใช่รูไม่ใช่รูนั่นนะ
อ๋อนึกว่ารู้ยังครับกูคิด
มึงไปไหนมึงไปไหนมึงไม่บอกกู
โอ้บอกไปหาทาน แล้วบ้านอยู่ไหนอ๋อ โอ้โหเสียง
เนี่ยบ้านที่มีทอนเนี่ย
โอ้ อันหนึ่งตกเข่า เดี๋ยวแหละช็อต อืมดูเสียงผีดิ
เออแบบนี้ด้วย
อืมปิดแมงหน้าบ้าน อีอีเตาผิง อ่ะมาแล้วอ่ะ
เผาไม้ยังไงวะ
เนี่ยเอาไปทอดอ่ะเพื่อน
ไม้แปรรูป
เพื่อน
ได้ละได้ละ
เอาทอดไป
เดี๋ยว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  ตอนไหนวะ ตอนไหนวะ
นี่ทานไม้
เอ่อก่อนอื่นกูกูไม่มีอะไรรู้ไหม
ไม่มีอะไร
เตียง
เออว่ะ
ก็ขอขออนุญาตใช้สูตรได้ไหมเอ่ย
หรอ แมวแมวแมว รอเช้าเลย มันก็เช้า
ปิดรูนี่ปิดรู โอ้ยพายุใครเข้าวะ
ยกวันนี้แหละนะหายาก
หายละ
หีบสร้างไงวะเพื่อน
เดี๋ยวสร้างเอง หีบหีบรูเตี๋ยว ใช่ปะวะ
โอ้มุกนี้ไปมุกนี้ไปเล่นกับ
ใช่ไหม ได้ละ
อืม อืม
เอ้ยมึงเยอะไปอ่ะมึงเยอะไป เดี๋ยวเช้าปุ๊บเดี๋ยวไปหาอันนี้กันดีกว่า หาที่ทำเล
หาแกะ แกะ
แล้วก็แกะ
แกะหรือทัก
งั้นก็รอเช้าเลยนะผม โอเคครับก็ตอนนี้ก็น่าจะตอนเช้าแล้วมั้ง ใช่ไหมเดี๋ยวดูกัน อ่าเช้าแล้วจริงด้วย อ่าผีผีอ่า
อื้อหือ
อืมอืม
เสียงมันน่ากลัว
โอ้ yeah โอ้โอ้ yeah yes
ว่ามันยุ่นโอ้โหชัดเจนเลย
อ๋อ อยู่ไหนวะโอ้โหโอ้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  โอ้ อืมอืมอืมแม่งเล่นกูแล้ว
บอกเลยชัดเจนเลย นะหาแกะ
แกจ้า
เฮ้ยมึงไปเอาไปเอาของในบ้านมาก่อนดีกว่าไหม
ทำไม
ในบ้าน
เดี๋ยวบ้านเอาเลยทำทำเลย ตัดไม้ทำลายป่าแป๊บนึง
ไป เพื่อน
หืม
นี่ยารักษาผีกัด
มันเนื้อผีนี่หว่า แล้วก็หาพื้นที่ใหญ่ๆเลยดีกว่าป่ะ
ไป
มึงทอสกูไปแล้วปะ
นี่ตรงนี้เด็ก โอ้
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนอะ
นี่ไง
เสื้อมึงก็กลมเกินจริง
อีอี
มันความกลมเกลียวเป็นหนึ่งใจเดียว
เฮ้ยเจอห้าป่ะ
เซอร์ซี
เพื่อนกูเจอห้าสักอี
ฮะ กูร้องเฮียอะไรวะเนี่ย
เจอห้า
อ่าเจอหาดสกปีไม่ใช่
ห้าสักอีแล้วพอ
หาดสะอี โอเคครับอย่าผวนนะครับ น้องๆหนูๆที่ดูกันอยู่อย่าผวนนะผม หาดสะอี เออเล่นได้นะมึง
<laughs> ไปตามมา
หาที่ทำเล
ทำเลด้วยทำไร
ทำเล
แน่แน่แน่ อื้อหือ แดกแป๊บ
แดกแดกแป๊บ จะแดกทำไมแป๊บเดี๋ยวมึงเดี๋ยวแม่ง ติดคอตายตาย
ไป
เขาต้องแดกอาหารไม่ใช่แดกแป๊บ
เฮ้ย น้ำหมึกทำเฮียได้ปะ
ไม่รู้อ่ะ ทำอันนี้ได้มั้งเอ่ออะไรวะ น้ำหมึกอะ ปากกามั้ง
อืมคาหมึก
เอ่อแล้วจะสร้างบ้านตรงไหนดีเนี่ย
แดกหมึกก็ไม่ได้ทิ้งแม่
ตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ได้ไหม
นี่ ดิดอิดอาธรรม โอ้โหเสียงไปแล้วไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว มึงมึงต้องไปมึงต้องไปเทสเทสเจ้าแพ็คแบบกูมึงถึงจะรู้โอเค
เอา ครับ เอาแล้วกูจะทิ้งไฟทำไมวะ
โอ้
เอ้า มึงจะแหลกอะไรนักหนาวะ
แน่
แล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
นี่
ป่ะ เย้ตรงนี้ดีกว่าไหม
กูหาแก้ว่ะเพื่อน
มึงหาไปก่อนก็ได้
หุย
กูกูทำที่ทำเลตรงนี้นะ
เออ
มาดูดิ
แกะมันอยู่แถวภูเขาไม่ใช่เหรอวะ
ไม่รู้อ่ะ มึงหาได้ปะล่ะ
ได้
แต่ทำที่
กูหา
ที่ทำเลตรงไหนดีวะ
แล้วแต่กูเอ้ยเดี๋ยวกูซีพี
ตรงตรง โอเค ที พี นะ
โอ้
ตัดไม้แป๊บ กูตัดไม้ทำลายป่า
กูไม่ทีพีดีกว่าเดี๋ยวถามพิกัดเอา เฮ้ยกูเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ไว้เพื่อน
เอาเลยตามบาย
เฮ้ยกูเจอ
ปนเลย
อีอี คนแม่ง
อะไปละ ซอมบี้แม่งจะเข้าบ้านกูปะวะเนี่ย
ไม่อยู่บ้านหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ก็ก่อนก็ได้
ที พี ไปนะ
อืม ทีพีมาเดี๋ยว
ก็ขออนุญาต ที พี
อืม มาอย่างวะ นี่
มาอย่างไว
นี่
ก็ต้องอาศัยอยู่ในหมู่บ้าน เอ็น พี ซี หรือเราจะสร้างบ้านแถว เอ็น พี ซี อะ เอาไง
โอ้ยอุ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 ้ย
เอาไงคุณเวฟ
ขอขออาศัยอยู่แป๊บเดียวแหละ
ขออาศัยอยู่แป๊บเดียวแต่ คุณอาจจะของหาย
เราต้อง ปน ปนแม่ง
เดี๋ยวเราจะมาปล้นกันนะครับผม
ฮึ่ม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 ้
เย ตกน้ำ อาบน้ำแป๊บ เอ้ย ไอ้ตรงนี้มันคือ เอ่อ อ่างใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
อ่าง
อะไรไหนมึงอยู่ไหน
อยู่นี่ แล้วกูก็ออกไม่ได้ ชิบหาย ชิบหายกู เอ้ย มึงช่วยกูหน่อยดิ
เดี๋ยวแค่นี้ก็ออกไม่ได้ อ่ะ แล้วเราต้องสร้างสร้างคืนเลย เราเป็นคนดี
หลีกดิ
อือหือพี่ยังจะมาเฮ้ยพี่มา มาทำม้อยมาทำม้อย อือหือพี่เต็มเลยเพื่อน
อืม ผีเต็ม กูก็ขออาศัยอยู่บ้านนี้ก่อนแล้วกัน
โอ้ยโอ้ย มึงอยู่บ้านไหนวะเพื่อน
นี่ไงบ้านหน้ามึงอะ
อือหือเสี่ยง
เอ้ย เอากล่องคราฟมาดิ
โอ้โอ้
กล่องคราฟมาดิ
โอ้ ต่อสู้กับพี่อยู่ พี่
กล่องคราฟมา กล่องคราฟ กล่องคราฟ กล่องคราฟ
รู้แล้วค่ะ
กูจะสร้างเหี้ยอะไรวะ แป๊บหนึ่ง กูจำไม่ได้ อ๋อ
ใครมันตีเหี้ยเลย
แป๊บหนึ่งนะ ไปหาตามหมู่บ้านกัน
แล้วมึงจะบ่นอะไรวะอืมอืมบ่นอะไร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 บ่นบ่นอะไรบ่นอะไร
ทำไรพีซีอ่ะโอ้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 ยผี ผีผี
ไม่รำคาญบ่นอยู่ได้ค้าทิ้งแม่ง
ผี ผีทุบบ้าน
ใคร
ผีทุบบ้าน
ไอ้พวกนี้เราเว็บ
ผีทุบบ้าน
อืม
เขาบ้านเขาบ้าน
โอ้ย
ความสายเรื่องคนจะบ่น
เฮ้ยผีผีก่อทอง ผีก่อทอง
คนคนไม่บ่นหรอกเขาไม่ค้าใช่ไหมเว็บ
ผีก่อทอง
โอ้โห
นะ
ครับ
ขี่มา
นี่
ตอนเช้าอ่ะ แล้วก็เป็นตอนเช้าอ่ะพี่มันดูไม่ได้
มีตัวท้องอย่าโดกูอย่าโด
เรื่องเรียนลงตั้งตอนเช้าดิพี่
now
โอ๊ย
แน่
โทษโทษโทษ
เรื่องเรียนลงตั้งตอนเช้าดิพี่พี่มันจะไอ้แล้วพี่มันจะตาย
เราเป็นคนดีหน่อยเราช่วย เอ็น พี ซี หน่อย
ตั้งไปตอนเช้าดิพี่จะตาย
เฮ้ยมีมีมีตัวเล็กด้วยอ่ะมีตัวเล็กด้วย
นี่ตัวเล็ก
เออ ตัวเล็ก
อืมไหนวะ
แตกแล้ว เอาโทษโทษโทษ
เพื่อนกูจะตายว่ะ โอ้ยังยุ่งกับกู โอ้โหไอ้ที่มี Slender Man
Skeleton สเกลิ
เออกูลืม ไม่ได้เล่นนาน
อ๋อตาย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  โอ้ยมึงน่าจะตายตั้งแต่นั้นแรกแล้วมั้งเนี่ย เต็มหัวเลย
แดก กูแดกทันเลย แล้วบ้านเราอยู่ไหนวะ
โอ้ไม่มีเตียงอ่ะ ไม่มีเตียง เยโตมีเหล็กเว้ยมีเหล็ก
ไหนไหน
โดแป๊บ
โดเดี๋ยว
มีหิน obsidian เลย ไม่ต้องการ
โดเลย
ไม่ต้องการเอ้ย creeper creeper กี่ตัวโอ้โห
โอ้โห มันมาระเบิดตรงนี้เลยนะ
คุณคิดยังไงของคุณเนี่ย
นี่มันคืออะไร อืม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 แม่งตีใหญ่เลย
อืม เอาเลยบุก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  เราเป็นคนดี เอ่อสวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับผม
มีค่ะ
มีด้วยนะครับ
โอ้นี่ต้องไประเบิด creeper เล่นน้ำหน่อยแล้ว
กี่ตัวเนี่ยโอ้ยเชียดโต
โอ้
กี่ตัววะ
ไม่ได้แดกหรอก
<laughs> ไม่ได้แดกโอ้แดกแดกกูอ้าว
เออตายเลย ต้องพีพีใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้แดก ไม่ได้แดกโอ้โหมึง นี่มึงงิบคนเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้แดก ไม่ได้แดกตายเลยเฮ้ยของกู
กลับไปดิ
กูใส่ปล้น เอ็น พี ซี
โอ้โหไม่ได้แดก ดีนะที่กูกิน แอปเปิ้ล
เมื่อกี้กูก็ใส่ไปโด เอ็น พี ซี มา
เดี๋ยวไปเอาอะไรผสมเหรอ
แล้วใครมันเอาดาบกูไป
เดี๋ยวไปเอาอะไร
เอาไปดาบ
เดี๋ยวไปเอาอะไรผสม
กล่องทองไอ้กล่องหีบ
เออ
ไปโด เอ็น พี ซี มาเนี่ยรู้ไหมเนี่ย
ไม่ได้เด็กกูควาย
ตาย
creeper หน้าโง่อ่ะก็แหลก
ต้องนั่งจัดของอยู่ใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยอากาศร้อนๆแบบนี้แล้วก็ จะทำอะไรดีอะตกปลาดีเนาะ เนาะ ถามไม่ตอบอ่ะถามไม่ตอบอ่ะ
โอ้ยตกปลาอยู่
ถาม เอาละใช้สมาธิในการตกปลาแป๊บนึง
ดึง
อืมเฮ้ย ว่าเรามาตก ตกตกตกทุยไม่ใช่
กูว่าปลาอ่ะเอ้ยมึงได้ปลาแล้ว โอ้เมื่อกี้เอ้ยดึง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 
ไม่ได้
โอ้
กูกากนะในการตกปลา เอาพันกันเนี่ย เดี๋ยววันนี้จะมีปลาหมึกเว้ย เอาอีเหี้ยล่วง
ดึงปลาดึงปลาปลามันสู้ไอ้เหี้ยเบ็ดขาด
ถุย ตั้งสติก่อนสตาร์ทมาแล้วได้ไหม
เฮ้ย ดึงดึง
ไม่ได้ ไอ้ชิบไร้สาระวะ
โต
โอ้โหเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยตกก็ได้ แล้วก็หาที่ทำเลอ่าเรียบร้อยแล้วนะผมก็
ตก
อ๋อ กูเมาเนี่ย แล้วก็อ่าอยู่ตรงกลางเกาะ ของทะเล
เฮ้ยมึงไปหาของจากไหนวะ
โอ้สเกลสเกลฮะ
ไปหาของไปหาของมาจากไหนเยอะจุ่ม
ตามทาง ตามทางครับผม
เฮ้ยมีแร่เพชรด้วย
แร่เพชรก็ตามทางครับ มีเจอดันเจียนมาไม่ได้ถ่ายไว้
ทำไมไม่ถ่าย
ลืมครับ
แล้วใครสร้าง
มาเรา
แล้วใครสร้างให้มึงตัด
เจ๊
<laughs>
มาเราเราสร้างบ้านตรงนี้ดีกว่า ช่วยช่วยอะไรมาช่วยอะไร
ขวานอยู่ไหน อ๋อไปขวานเลย
เอาโทษทีโทษทีโทษที โทษมันพลาด โอ้พลาดอีกแล้วโทษที
ใช่เอ๊ะ นี่มึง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 พลาดหรือมึงแกล้งกูเนี่ย
พลาดพลาดพลาด
แน่ใจเลย
แน่พลาดพลาดพลาด
ทำไมแอปเปิลกูเหลือเก้าอันวะ
แอปเปิลโก้
เออแอปเปิล
แหมยังมาโด
แล้วแอปเปิลแอปเปิลกูไปไหน เนี่ยเนี่ย ชื่อเดือนไม่ได้เลย
อะไร อะไรอะไร
ดูดิบ้านยังก็ป้าดงดิบ
ทำไมคุณทำไมคุณได้ ขวานไอมอนเนี่ย
อะไรจำทาง
ตามทาง ตามใจ ตามใจ
ปล้นเอ็ดปล้น เอ็น พี ซี มา
ปล้น เอ็น พี ซี ด้วย
ก็ไอหมู่บ้านนั่น
อ๋อหมู่บ้านนั้นด้วย ช่วยขุดไม้ก่อนดีกว่าไหม
ขุดหรือตัด
ตัดตัดตัดไม้
อืม
อ๋ออืมอืมแป๊บนึงนะครับ อ๋อกระตุก
พอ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  เก๋นะมึงอะ
ถุย
เพื่อนมึงเวลอะไรวะ
อ่ะ
มึงมึงเวลอะไรวะ
จะเอ้ยทำไมกูเวลนี้วะ หนึ่งหมื่นเก้าสองสี่
กูสองแสนกว่าอีอี
เธอทำไมเราได้ได้มาไงอ๋อลืมไปว่ามันเป็นแมปอันนี้ดีกว่า ฆ่าผีเราได้เยอะนี่หว่าลืมไป
ตัวอะไรเก้าเก้า
ฮะ
เนี่ยกูไปผสมยามายาอะไรวะ
แข็ง ยาแข็งแรง
ฮะ อุ้ย ไรแข่ง พูดดีๆไรแข่ง
ยา ยายา ไม่ ร่างกายมันร่างกายแข็งแรง
อ๋อ อ๋อแข็งแรงแล้วทำไมกูจมน้ำวะ
ไม่รู้อะ
เนี่ย มันบอกแข็งแรง
จะ
อ๋ออ๋อ
อืมแข็งแรงคุณมี เฮ้ย
ธนูกูอยู่ไหน
เฮ้ยอือหืออือหือกูครั้งเดียวกูตายแน่นอน
อะไรวะ
มึงมึงมึงไม่ต้องมาอะไรเลยมึงอืม
กูใช้ ดาบไม้ตีรถขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน
แหละ
จริงๆนะ
อืมตอแหลไปเรื่อย
เอ้ย เดี๋ยวแตกว่ะคนเนี้ย
แป๊บนึงนะผม งั้นก็ part หน้าก็เดี๋ยวมาต่ออีกทีนะครับสวัสดีครับผม